สวัสดี พี่น้อง ผู้ติดตาม ลาว รายวันลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะพี่น้อง ของรายวัน ซีลาวพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ไปดีเด้เมื่อวานนี่วันที่หกอ่ะ อันนี้มื้อนี้วันที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวันที่เจ็ดเมษายน ยามมื้อเช้าที่กำลังทำคลิปอยู่นี่ก็ได้ กูขุนจัดไปอีก คือเล่าผู้ใดมาติดตามก็ กดกระดิ่งติดตติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเขามาใหม่ก็ได้ผู้เก่าก็ติดตามไว้ <coughs> คือว่าได้สามเล่าผู้ใดพี่น้อง ไปได้สามเล่า ลาวสามัคคีก็ รูด ศูนย์ รูดหนึ่ง เขาได้หนึ่งพี่น้องได้รูดหนึ่งได้สิบสองพี่น้อง แต่ว่าลาวสามัคคี ตัวแรก <coughs> ลาวแรก ล่มพี่น้องบ่ติด นอนหลับ ลาวที่สอง ติดรูด หนึ่งสอง <coughs> ลาวที่สาม แตกตัวจอพี่น้อง แตกตรงๆเลยหกเจ็ดพี่น้อง แตกหกเจ็ด ตัวจอตรงๆ ที่สี่ ของ ลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งเก้าวิ่งศูนย์กับ ลูดติดศูนย์นะพี่น้องสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ปูว่าให้ลูด ตัวร่องกับลูดกันคันลูดตามตัวร่องกับ ตัวร่องก็ได้คือกระติดเด้อพี่น้องเด้อคันลูดตามตัวร่องเจ็ดแปด เป็นแปดหกถ้าลูดสองลูด ผู้ลงคนก็สิว่ามันหลายเนาะ ก็แล้วแต่แล้วแต่ความ <coughs> แล้วแต่สิเข้ามาดอก อันผู้ลูดสองอย่างก็ได้สองอย่างนะพี่น้องลูดอย่างเดียวก็ได้อย่างเดียวคือเก่าเพราะว่าแต่ว่ามัน มันไปได้เนาะพี่น้องเนาะ มา ได้ค่าปลาทูได้ค่านั่นอยู่ดอก มีเงินมีทองติดกระเป๋าผลละเนาะพี่น้องเนาะ ไปดีอยู่ เริ่มแรกๆเด้ เริ่มมีผู้เบิ่งแล้วบอกต่อๆกันไปได้อเอา บ่หลายยายห่างดอก พี่น้องสิรอคอย จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีเริ่มแรก ของรายวันพี่น้องมีซุมือ หลังจากสองทุ่มครึ่งไปแล้วจัดเลยเฮา จัดให้ทันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง ฮานอยแล้วก็จัดเลยตามกันไป เบิ่งลาวพัฒนาแล้วก็ตามกันไปลาวพัฒนามีจันทร์พุธศุกร์อันนี้มีทุกมื้อ ลาวรายวันเอ้า มาแล้วก็ จัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันสิเสียเวมันช้าเวลา จับคู่ให้เลย ลาวสามัคคี แปดเก้า จับคู่แปดเก้า เข้ามาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อแปดเก้า เก้าสาม เก้าสาม หนึ่งเจ็ด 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 สองสี่ สองหนึ่งสองสี่เพิ่นว่า สองหนึ่ง เจ็ดเก้า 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 หกเก้า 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 หกเจ็ด วิ่ง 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 แปดเก้า แปดเก้าวิ่ง แปดเก้าวิ่ง กลมเน้นกลมเด่นแปดเก้า ร่องเจ็ดเก้า ร่องเจ็ดเก้า <coughs> เริ่มเข้าหน้าร้อนกะเปลี่ยนอากาศอีกแล้วเริ่มเป็นหวัดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นน้อยๆบ่เป็นคือยามหนาวดอก ยามหนาวจังเป็นโดน ลาวสามัคคีบาดนี้ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี มัก คี อืมสาบ่มีเออ สามัคคีเอาสะก็เลยดอกเอา คี บ่มีสระอาสะเป็นสะไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา อ่านได้คือเก่านั่นล่ะเนาะ วี ไอ พี ตั้งชื่อยาวโพด ประเทศลาวนี่ก็ได้ ชื่อชุดหน้ากระดาษเอารถเว้ย เอ ซี พุ่นไหม จับคู่ สามแปด สามแปด สามแปดสามสี่ สามสี่ สามสี่สามศูนย์ สามศูนย์ สามสอง สามสอง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เก้า เก้าสาม เก้าสาม วิ่ง วิ่ง สามแปด วิ่งสามแปด วิ่งสามแปด กบเด่นสามแปด สามแปดร่อง ตัวร่องก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยพี่น้องคือสามสี่ ลาว วี ไอ พี บาทนี่ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี จับคู่ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ สี่เก้า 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 เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สามสี่ สามสี่ สี่ห้า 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 วิ่ง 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 เก้าศูนย์ วิ่งเก้าวิ่งศูนย์ วิ่งเก้าวิ่งศูนย์ กลมเด่นกลมเน้นเก้าศูนย์ ร่องเจ็ดศูนย์ ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ สตาร์ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี จับคู่ หกสาม ห้าหก ห้าหก ห้าสี่ ห้าสี่ สามสี่ สามสี่ สามศูนย์ สามศูนย์ สามห้า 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 สองสาม สองสาม วิ่ง วิ่ง หกสาม เดี๋ยวตัวหน่อย หกสาม <coughs> ลืม ถึงระยะห่างหด ตัวสุดท้ายเลยได้หน่อย วิ่งหกสามได้ตัววิ่งสามแม่หน่อยๆเอ้าบ่เป็นหยังวัดแต่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เบียดเบียดกันแน่ กลมเด่นก็หกสาม ร่องสองสาม ศูนย์หก สาม ศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ด ห้า แปด ปูขุน ปูขุน อ้าวเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้มาเชียร์มาแชร์กัน มาเบิ่งกัน เป็นจังได เชียร์มาแชร์มาติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ ใหม่ๆลาวรายวันใหม่ๆพี่น้องแต่แตกดีดีพี่น้อง แตกดีเข้าดี ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็มาเชียร์มาแชร์เด้อพี่น้องเด้อ สามตัวว่าได้ลงให้คือลาวพัฒนาสามตัวสี่ตัวว่าได้ลงให้ เพราะว่ามันเป็นชุดใหญ่ชุดหลาย มันหาเลขสามตัว ยาก สามตัวมันก็หาว่าเขาดอกเนาะพี่น้องเนาะ คือจังเราพัฒนากับเขาเรื่อยอยู่ดอกว่า อันนี้มัน บ่ได้หามันบ่มีพื้นที่กระดาษ มันต้องเขียนใส่กระดานดำ <coughs> เอาลาวสามัคคีมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาวสามัคคีลาว สามัคคี ลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะพี่น้องเนาะสี่ลาวมาแล้วรายวันผู้ใดติดตามก็สิ เห็นเนาะพี่น้องเนาะมือ วันที่หก เข่าสามลาวพี่น้องเอามื้อนี้วันที่เจ็ดสิเป็นจังได เข้ามาเบิ่งมาชมมาเชียร์มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ เอาเริ่มแรกลาวแรก ลาวสามัคคี วันที่เจ็ดเมษายนหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะไล่วันพี่น้องไล่วัน ผู้ใดเห็นแล้วก็สิจำได้เนาะไล่วัน จับคู่ แปดเก้า เก้าสาม หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดเก้า หกเก้าหกเจ็ด วิ่ง แปดเก้ากลมเด่นแปดเก้าเน้นแปดเก้าล่องเจ็ดเก้า ลาวสามัคคี จับคู่สามแปดสามสี่สามศูนย์ สามสองสี่ศูนย์สี่เก้าเก้าสามวิ่งสามแปด กลมเด่น สามแปด ล่องสามสี่ ลาว วี ไอ พี จับคู่เก้าศูนย์สี่เก้าเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์สามสี่สี่ห้า วิ่งเก้าศูนย์ กลมเด่นเก้าศูนย์ ร่องเจ็ดศูนย์พี่น้อง <coughs> ลาวสตาร์ วี ไอ พี จับคู่หกสามห้าหกห้าสี่ สามสี่สามศูนย์สามห้า สองสาม วิ่งหกสามกลมเด่นหกสามร่อง สองสาม เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามไปเด้อผู้เข้ามาใหม่ก็ได้ มื้อนี้วันที่เจ็ด สองทุ่มครึ่งเริ่ม เปิดทำการเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามลำลำรวยๆเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนผู้ติดตามรายวัน ของปู่ขุนบ่ว่าสิเป็น ฮานอยลาวลาวพัฒนารัฐบาลเนาะพี่น้องทุกคู่ทุกคน ให้โชคดีโชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มีโชคมีลาภกันทุกคู่ทุกคน ให้เงินทองอังกระเป๋ากันทุกคู่ทุกคนสวัสดี